สวัสดีครับวันนี้เรา จะลวก หอยห้าสิบกิโลครับวันนี้ แมลงภู่ เอาไปแจกครับ วันนี้ กำลังลวกครับกำลังลวกนะครับ หอยแมงภู่ใหญ่ๆสดๆจากทะเลโอ้โห กินกันไปเลยครับทุกคนวันนี้เดี๋ยวเจอกันนะครับ พี่ เดี๋ยวผมจะพา ลวกสุกๆแซ่บๆเผ็ดน้ำจิ้มพร้อมนะครับเนาะ ตอนนี้บ้างเป็นถุงแล้วนะครับกำลังจัดเรียงเป็นถุงครับเนาะ
เอาไงเนาะมันเป็นดอกเอาไปไป
จะไปแจกนะครับ แล้วเจอกันนะครับอีกสักครู่ ครับตอนนี้ก็ลวกเสร็จแล้วนะครับเนาะกับหอยแมลงภู่ห้าสิบกิโลครับมื้อนี้เฮาลวกเฮาสิไปแจกนำคนเร่ร่อนทั่วไปที่เพิ่นกำลัง หิวกันเนาะครับเนาะ ท้องฮ้องจอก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 มื้อนี้หนูโบใจดีเพิ่นก็เลยว่าเออเฮาเอาหอยแครงลวกไปแจกคนกันนะว่าซั่น
บ่แม่นหอยแครงหอยแมงภู่
โอ้ยหอยแมงภู่เนาะครับพี่น้อง คือสิแซ่บว่าซั่นว่าเออ
ไปไว้อยู่บ่เมื่อย
จักไหวบ่ไหวคนเฮ็ดก็เมื่อยคือกันแต่ว่า ในเมื่อเฮ็ดแล้วเราก็ต้องสู้นะครับพี่น้องเนาะรับฝากเป็นกำลังใจนะครับไปแจกกัน วันนี้เราก็ เรามาทำความดีกันนะครับนี่หอยแมลงภู่บ่ได้เอามาขายครับมื้อนี้แจกฟรี
มีคนเหรอ มีคนเหรอ บ่มี คนบ่อยู่ คนบ่อยู่
มีแต่ศาสตร์ก็
แล้วลูกใจไทย
มาถาม ถามคนป่วย มาถามคนป่วย บอกให้ได้บอกอีสาน อันนี้ไม่แจกฟรีไม่ได้เสียเงิน ครับ มาถามคนป่วย ไม่เสียได้ลวกไม่ไม่ไม่เนี่ย มีคนหนึ่งลวกเป็นเรื่องคู่ไม่ตาย ไปแล้วครับตา ครับ ครับนอนกันแล้วบ่ โอ้วันนี้ แมงผู้ ครับ ครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ครับ
ครับ
นอนเด้อ
ครับ ไปเด้อครับ
ครับผม เรียกว่าเป็น
จ้า เอาหอยแมลงภู่มาฝาก
หอยครับ หอยแมลงภู่
ขออีกถุงหนึ่ง
โอ้ ข้าวแล้ว อันนี้หอยแมลงภู่ ลวกใหม่ๆ เอามาให้กินนะ กินนะ ลวกใหม่ๆ มีน้ำจิ้มพร้อมเด้อ นั่น หอยแมลงภู่เด้อ กินเป็นบ่ โอ้ ว้าว กินกินแซ่บๆ ครับ มีน้ำเด้อ ไปแล้วลุง ครับ ลุง ลุง
ลุง หอยแมลงภู่ลวกจ้า ลวกใหม่ๆ เลยจ้ะลุง
ลุง ลุง เอาหอยกับหลานหน่อย
เอาน้ำไหม อัน เอาน้ำด้วย
ขอบคุณครับ ทัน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  มาแจกค่ะ
เอามาให้ค่ะ
เออเลย
ครับ
พี่ พี่ เอาหอยแครง เออ ไม่ใช่ หอยแมลงภู่ลวกไปทานนะคะ ทานให้อร่อยนะคะ น้ำด้วยพี่ มา
เอาน้ำมา
เอาไปสองขวดสามขวด โอเค